วิจารณ์สนั่นดั่งดวงหฤทัยคว้ารางวัล องค์ประกอบศิลปินดีเด่น ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผลการประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 35 ประจำปี 2563 ภายใต้ชื่อ รวมร้อยดวงใจสู่วิถีใหม่คนทีวี จัดโดยชมรมส่งเสริมโทรทัศน์และมูลนิธิจำนง รังสีกุล ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ คืนวันศุกร์ที่ 17 กันยายน 2564 ทาง PPTV HD ช่อง 36 มอบรางวัลแห่งกำลังใจของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง สำหรับรางวัลที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากคงจะหนีไม่พ้นรางวัลละครองค์ประกอบศิลปินดีเด่น จากละครเรื่องดั่งดวงหฤทัย เป็นผลงานของบริษัทฮูแลนฮูจำกัดโดยไก่วรายุทธสำหรับละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยออกอากาศเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2563 สำหรับเวอร์ชันนี้นำแสดงโดยพระเอกขวัญใจมหาชนอย่าง ติ๊กเจษฎาพรผลดี และนางเอกซุปตาอย่างคิมเบอร์รี่แอนเทียมศิริ ทั้งนี้ทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับละครเรื่องนี้อีกครั้งด้วยนะคะ